私は今でも夢に見る。引け。まだあなたの番ではない。
私の番ですか？
เวลาของฉัน
巧妙な偽装はたくさん見てきたが、外見は隠せても心は隠せないものだ。あなたも例外ではない。
ฉันเคยเห็นการปลอมตัวที่เหนือชั้นมามากมาย แม้จะอำพรางรูปลักษณ์ภายนอกได้ แต่กลับเก็บซ่อนสิ่งที่อยู่ในใจไว้ไม่มิด ไม่เว้นแม้แต่ตัวเธอด้วย
あの開拓者、あなたは彼女を殺そうとしなかった。あなたが手を出したのは、あくまで私とあのメモキーパーを追い払うため。なぜだ？
เรื่องยีนคุง เธอไม่ได้คิดที่จะกำจัดอีกฝ่ายหรอก แต่ที่เธอลงมือแค่เพราะอยากไล่ฉันกับเมมโบคีปเปอร์คนนั้น ว่าแต่ทำไมล่ะ
運命の奴隷がそうさせたのか。
เพราะทาสแห่งโชคชะตาบอกให้ทำแบบนี้เหรอ
あなたはエリオを知っているのですね。
เธอรู้จักเอลิโอ
このことはあなたの脚本に書かれていると思っていたが。
ฉันนึกว่าเรื่องนี้จะเขียนไว้ในสคริปต์ของทางนั้นอยู่แล้วซะอีก
私の脚本にはいつも数行しか書かれていない。それ以外のことは必要ありませんし、欲しいとも思いません。
สคริปต์ของฉันมีแค่ไม่กี่บรรทัดเท่านั้น นอกเหนือจากนี้ก็ไม่จำเป็นหรอก และฉันก็ไม่ต้องการมันด้วย
次は私が質問する番です。あなたは一体何者ですか？
งั้นถึงตาฉันถามบ้างแล้ว เธอเป็นใครกันแน่
すでに知っていると思っていたが。
ทำไมต้องถามทั้งที่รู้คำตอบอยู่แล้วด้วย
私はよく忘れてしまうから、記憶よりも感覚で物事を捉えるようにしているんだ。だから。
ฉันมักจะลืมเรื่องบางอย่างอยู่บ่อยๆ เพราะเหตุนี้แทนที่จะใช้ความทรงจำ ฉันเลยเคยชินกับการใช้ความรู้สึกเพื่อรับรู้บางอย่างมากกว่า เพราะงั้น
私にはその冷たい甲冑の中にいるのが誰かわかる。
ฉันเลยรู้ว่าคนที่อยู่ในชุดเกราะเย็นยะเยียกคือใคร
そして私は感じている。私が誰であるか、この刀のこと、その背後にある意味も、あなたは知っていると。
เพราะแบบนี้ฉันถึงรับรู้ได้ว่าเธอรู้ว่าฉันเป็นใคร รู้จักดาบเล่มนี้ รวมถึงความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังมันด้วย
どうだ、鎧を脱いで話す気になったか？
ว่าไงล่ะ จะยอมถอดชุดเกราะออกมาคุยกันรึยัง
まだその時ではありません。
ยังไม่ถึงเวลา
迷える自滅者。あなたは知りすぎています。
เธอไม่ควรรู้มากขนาดนั้น ผู้ทำลายตนที่หลงทาง
言っただろう。私はよく忘れる。心配する必要はない。
ฉันบอกไปแล้ว ความจำฉันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะงั้นไม่ต้องกังวลหรอก
それで、これからどうするつもりだ？あの開拓者はブラックスワンに連れて行かれた。彼女を探しに行くのか？
แล้วยังไงต่อ ยีนคุงถูกแบล็คสวอนพาตัวไปแล้ว จะไปหาอีกฝ่ายมั้ยล่ะ
その必要はありません。あなたには教えても構わないでしょう。ピノコニーに関してエリオが私に与えた指示は一つだけ。それは星穹列車に共に大いなる遺産を負わせること。
ไม่จำเป็นหรอก ฉันจะบอกเธอก็ได้ คำสั่งที่เอลิโอมอบหมายให้ฉันในเพนาโคนีมีแค่อย่างเดียวคือให้แอสตราเอ็กซ์เพรสร่วมไล่ล่ามรดกที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน
星穹列車はあなたの敵ではありません。あなたの狙いが時計屋の遺産なら、ファミリーを調べるといい。彼らは死の存在だけでなく、無境の過去と真実も隠していますので。
แอสตราเอ็กซ์เพรสไม่ใช่ศัตรูของเธอ ถ้าเป้าหมายของเธอคือมรดกของช่างนาฬิกา ก็ตรวจสอบที่ตระกูลด้วยเถอะ พวกเขาไม่เพียงพอจะปกปิดการมีอยู่ของมรณา แต่ยังเก็บซ่อนอดีตและความจริงของแดนฝันไว้อีกด้วย
もう調べている。
ฉันกำลังทำแบบนั้นอยู่แล้ว
別れる前に私からも一つ助言を送ろう。
ก่อนที่จะแยกกัน ฉันขอมอบคำเตือนให้สักอย่างก็แล้วกัน
どんな道を歩もうと、私たちは最後には必ず死にたどり着く。
ไม่ว่าฉันกับเธอจะเดินบนเส้นทางใด ความตายก็คือจุดจบที่กำหนดเอาไว้แล้ว
たとえ人の世にさよならを告げたとしても、テルミヌスが再び神の座に上った時、私たちは最後に一度だけ再会を果たすことができるんだ。ピノコニーにおいてもそれは同じこと。
แม้จะกล่าวคำว่าลาก่อนในโลกเมื่อไหร่ เทอร์เมสขึ้นเป็นเทพอีกครั้ง เราจะได้พบพานเป็นครั้งสุดท้าย และเพนาโคนีแห่งนี้ก็เป็นแบบนั้นด้วยเช่นกัน
ドリームリーフならもう行ったことがあります。これはそれほど難解な秘密ではありません。
ฉันเคยไปแนวฝันร่วงโรยมาแล้ว นี่ไม่ใช่ความผิดอะไรขนาดนั้นหรอก
なら残念だが、あなたは自分がどれほど冷めているのかをまだ理解していないようだ。
อย่างนั้นเหรอ น่าเสียดายจริงๆ เธอยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองนั้นตื่นอยู่เพียงใด
生命体は眠る勇気があるからこそ目覚めることができる。
เพราะชีวิตกล้าที่จะหลับใหล พวกเขาจึงสามารถตื่นขึ้นมาได้
再び神の座に昇る。いくら指令とはいえ、そんな。
การขึ้นเป็นเทพอีกครั้ง ถึงเธอจะเป็นอิมิเนเตอร์ แต่ก็ไม่ควรที่จะ
今日が終わればヤペラーの名は銀河の歴史から消える。そして陛下艦艇が奴らにとって代わり、近い将来招待状を受け取るだろう。
หลังจากวันนี้ไป ชื่อของเจเพอร์จะหายไปจากประวัติศาสตร์กาแล็กซี่ โดยจะมีคฤหาสน์เพลิงนิรันดรมาแทนที่ จะได้รับอนุญาตเชิญใบหนึ่งในอนาคตได้
それがお前の次の目的地だ。
นั่นคือจุดหมายถัดไปของเธอ
夢の地ピノコニー。
ดินแดนแห่งความฝัน เพนาโคนี
そこでお前の求める答えが見つかること、あるいは解脱を得られることを祈っている。
ขอให้เธอพบคำตอบที่ต้องการจากที่นี่ แต่เมื่อเจอมรสุม หรือไม่ก็เจอการหลุดพ้นก็แล้วกัน
ありがとう。君も。
ขอบคุณนะ หวังว่านายก็
あれ？電話？こんな時に。
อ๋อโทรศัพท์เหรอ ในเวลาแบบนี้เนี่ยนะ
断ってもいいのよ。何のことかわかるわよね。
เธอปฏิเสธเขาได้นะ เธอรู้ว่าฉันกำลังพูดถึงอะไร
わかってる。でもエリオは私が一番適任だって言ってた。
แต่เอลิโอบอกว่าฉันเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุด
適任。エリオが結論を出したのか。
ตัวเลือกในที่สุดเอลิโอก็ได้ข้อสรุปแล้วสินะ
うん。彼は第4の運命を見定めたって言ってた。もうこれ以外の可能性はないって。それから私を最後の生き残りに選んでくれたの。彼女と同じように。
อืม เขาบอกว่ามองเห็นโชคชะตาแบบที่สี่อย่างชัดเจนแล้ว คงไม่มีเหตุไม่คาดคิดอย่างอื่นอีก เขาก็เลยเลือกฉันให้เป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย เหมือนกับยีนคุงน่ะ
それで、どの運命だ？
เป็นพอร์ตไหมล่ะ
今日それが全てを飲み込んだ後、私が最後の生き残りにならなくちゃいけない。そして全力を尽くして流れを押し返さなきゃいけないんだ。
ลบล้าง หลังจากที่มันกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ฉันจะต้องเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย ทุ่มเททุกสิ่งที่มีเพื่อพลิกวิกฤตครั้งนี้ให้ได้
ひどいわね。
ช่างโหดร้ายจริงๆ
ただ他の3人と違ってるとこもあって、運命の結末が訪れるまで気をつけてないといけないことがあるの。
แต่ว่าต่างจากอีกสามคนนั้นนิดหน่อย ก่อนหน้านั้นฉันยังมีเรื่องอื่นที่ต้องคอยระวังไว้ด้วย
私はできる限り彼女が虚無の力に触れるのを止めないといけない。たとえほんの少しだとしても、彼女が背負ってるものはもっと重たくて大切なものだから。
ตราบใดที่ทำได้ ฉันจะต้องเสี่ยงไม่ให้ยีนคุงโดนปนเปื้อนโดยพลังของลบล้างแม้แต่นิดเดียว เพราะทุกสิ่งอีกฝ่ายแบกรับไว้นั้นไม่เพียงแต่หนักหน่วงยิ่งกว่า แต่ยังล้ำค่ายิ่งกว่าด้วย
できる限り。ずいぶん曖昧な言い方
ตราบใดที่ทำได้ ฟังดูคลุมเครือไปหน่อยนะ
それは多分、必要があれば。
ฉันคิดว่าถ้าถึงเวลาจำเป็น
私はそのために死ななきゃいけないんだと思う。
แม้ต้องตายเพื่อสิ่งนี้ ฉันก็ไม่มีทางหนีเด็ดขาด
エリオが見た未来に私たち二人で歩む結末は存在しませんでした。ですが、チャンスはまだあります。運命から始める権利を取り戻すチャンスが。
ในอนาคตที่เอลิโอเห็นนั้น เราไม่เคยมีจุดจบก็จริง แต่ฉันก็ยังมีโอกาสที่จะชิงสิทธิ์ในการเริ่มต้นคืนจากโชคชะตาอยู่ดี เว้ยเจ๊หงมาทุกคนเจ๊หงมา
現実世界のあなたの客室も意外と質素だった。
ห้องพักในโลกความจริงของคุณดูเรียบง่ายอย่างคาดไม่ถึง
あなたの外見と同じようにね、ヨミさん。
เหมือนกับรูปลักษณ์ภายนอกของคุณ อาคิรอนเลย
労せずして手に入れたこのオルゴール。アナイアレイトギャングが受け取った招待状。
กล่อง ดนตรีกล่องนี้ บทจะหาเจอก็เจออย่างง่ายดาย มันคือจดหมายเชิญที่กลุ่มผู้กวาดล้างได้รับ
あなたに関する記憶はあなただけのものじゃない。私が知っていることは多く、遠い未来のことも予言できる。ちょっとした手を使えば、死者に口を開かせることだってできるの。
ความทรงจำของคุณไม่ได้เป็นของคุณแค่คนเดียว ฉันรู้อะไรเยอะแยะมากมาย และคาดการณ์ได้ไกลกว่านั้นด้วย แค่ใช้วิธีการบางอย่าง คนตายก็สามารถเปิดปากพูดได้แล้ว
アナイアレイトギャング。あなたに出会った後に行方不明になった亡命者たち。彼らに一体何があったのか、私が明らかにしてあげる。
กลุ่มผู้กวาดล้างคนชั่วพวกนั้นที่หายตัวไปหลังจากที่พบคุณ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่ ฉันจะเปิดเผยให้รู้เอง
12のメモリ、12の無境。お父様、私はそれをあなたに捧げましょう。
ช่วงเวลา12แห่ง12แดนฝัน ท่านพ่อ หนูขอมอบให้ท่านนะ
よくやったベル。奴らがどこに逃げよう、やがて終わりは訪れる。
ทำได้ดีมาก ดูบรา ไม่ว่าพวกเขาจะหนีไปที่ใด ความสูญสิ้นก็จะมาเยือนอยู่ดี
あった。ぼんやりとしてるけど、これはアフリートの声。もう一人は彼の子供かしら。
นี่ไง ถึงจะตะกุกตะกักไปหน่อย แต่นี่คือเสียงของลิฟิธ ส่วนอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นทายาทของเขาละมั้ง
最初に招待状が渡された時の記憶ね。すぐに途切れてしまった。それで、その後は。
นี่เป็นความทรงจำที่หลงเหลืออยู่ในตอนเริ่มแรกที่มอบจดหมายเชิญ แต่เพียงแป๊บเดียวก็ขาดหายไป ส่วนหลังจากนั้น
奴らは眠りの国に隠れ、ただ風雨に邪魔されずに眠ることだけを求めている。
พวกเขาหลบซ่อนอยู่ในการหลับใหล แต่วอนให้หลับสบายโดยไม่ถูกลมฝนรบกวน
炎の子らよ、これはお前たちの成人の儀だ。
เหล่าทายาทแห่งเปลวไฟ นี่คือพิธีกรรมการเติบใหญ่ของพวกเธอ
こいつが出るまでもねえ。私だけで十分だ。
ไม่ต้องให้เธอออกโรงเลย แค่ฉันคนเดียวก็พอแล้ว
壊滅を行く命知らずが死を怖がると思うか？
เหล่าผู้ศรัทธาที่เดินอยู่ทำลายล้างเคยกลัวความตายตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
栄華艦艇が出発した。かわいそうな人たち。彼らはこの先で何が待ち受けているのか知らないのね。
คฤหาสน์เพลิงนิรันดรออกเดินทางแล้ว เหล่าผู้คนที่น่าสงสาร พวกเขาไม่รู้เลยว่ามีอะไรรออยู่ข้างหน้า
でも、記憶の復元は順調。
彼女が来る。もうすぐ来るわ。ここには他に誰もいないから、上品に振る舞う必要もない。私も全力を出さないと。
แต่ความทรงจำปรากฏขึ้นมาอีกครั้งอย่างราบรื่น เธอจะมาแล้ว ใกล้จะมาแล้ว ที่นี่ไม่มีคนอื่น ไม่ต้องทำตัวสง่างามขนาดนั้นก็ได้ ยังไงฉันก็ทุ่มสุดความสามารถอยู่แล้ว
どういうこと？
เกิดอะไรขึ้น
この後の記憶は空白？まさかそんな。このオルゴールがヨミさんの手に渡り、彼女によってピノコニーに持ち込まれたのは事実。そのはずなのに、その途中で。
ความทรงจำหลังจากนั้นเป็นเพียงความว่างเปล่า เป็นไปได้ยังไงกัน กล่องดนตรีนี้ตกไปอยู่ในมือของอาเครอน และความจริงก็คือเธอนำมันไปที่เพนนาโคนีซึ่งมันควรจะเป็นแบบนั้น แต่ระหว่างทาง
まるで消されたみたい。誰がそんなことを。
เหมือนกับว่าถูกใครบางคนลบไป ฝีมือใครกันแน่
あなたは誰？
คุณเป็นใคร
あなたは誰ですか？
คุณเป็นใคร
これは。
นี่มัน
いいえ、これは記憶の一部じゃない。
ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ความทรงจำ
あら、メモキーパーさん。あなたはガーデン・オブ・リコレクション、それとも焼却人に仕えているのですか？
อ๋อ เมโมคีปเปอร์นี่เอง คุณรับใช้ศูนย์ประกายความทรงจำ หรือว่าผู้เผาผลาญล่ะ
私はコンスタンス。お会いできて光栄です。本来なら私たちはピノコニーで出会い、共に。 <laughs> 心に深く刻まれる時間を過ごすはずでした。
ชื่อของฉันคือคอนสแต็กซ์ ยินดีที่รู้จักนะ เดิมทีพวกเราควรเจอกันที่เพนทาโกนีและได้ใช้ช่วงเวลาที่น่าจดจำร่วมกัน
ですが、それは叶わないようですね。宴の星はダリアを歓迎していませんし、私も成人の儀など必要としていません。そしてあなたは、私はあなたが何を探しているのか知っています。
แต่ดูเหมือนมันจะเป็นไปไม่ได้แล้ว ดาวแห่งการเฉลิมฉลองไม่ต้อนรับดอกดาเลีย และฉันก็ไม่ต้องการพิธีแห่งการเติบใหญ่ด้วย ส่วนคุณ ฉันรู้ว่าคุณกำลังตามหาอะไรอยู่
彼女の秘密が欲しいんでしょう。それなら私が教えてあげますから。私の代わりにその宴を楽しんでください。
อยากได้ความรักของเธอคนนั้นงั้นเหรอ ฉันให้คุณได้นะ แล้วก็ช่วยไปสนุกกับงานเลี้ยงนั่นแทนฉันด้วยแล้วกัน
あなたに忘れられない記憶が残りますように。
ขอให้คุณพบเจอกับความทรงจำที่ยากจะลืมเลือนนะ
お芝居はもう十分よ。わかっているの。あなたは遥か彼方にいるわけじゃない。
เลิกทำตัวลับๆล่อๆได้แล้ว ฉันมั่นใจว่าคุณไม่ได้อยู่ห่างออกไป ออกประโยชน์หรอก
原始の記憶域で私の感覚は至る所で阻まれていた。ファミリーの仕業だと思っていたけれど、まさか同僚に邪魔されていたなんてね。何の目的があってここに来たのかしら。
อืม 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 ในเขตแดนความทรงจำดั้งเดิมนั้น การรับรู้ของฉันถูกขัดขวางไปทั่ว ตอนแรกก็นึกว่าเป็นเพราะตระกูล แต่ที่แท้เป็นเพราะเพื่อนร่วมสายอยู่ด้วยนี่เอง คุณมาที่นี่ทำไมกัน
まあ怖い。随分と無遠慮なおっしゃりようですこと。追い詰められていらっしゃるのか、それとも典型でもありまして。栄華艦艇のコンスタンスがここに来る理由なんて聞くまでもないかと思いますけれど。
ช่างกดดันจริงๆเลยนะ เป็นเพราะคุณจนมุมแล้ว หรือว่าจะเดาอะไรบางอย่างออกกันแน่ คอนสตรัคจากคฤหาสน์เพลิงนิรันดร จะมาที่นี่ด้วยจุดประสงค์อะไรได้อีกล่ะ
それこそがあなたが見せた隙よ。見知らぬ償却人さ。アナイアレイトギャングは派手に活動する組織。そのメンバーももちろん隠されていないわ。そして冥花大公にコンスタンスなんて名前の子供はいないの。
นี่แหละคือช่องโหว่ของคุณ ผู้เผาผลาญแปลกหน้า กลุ่มผู้กวาดล้างติดนิสัยชอบทำอะไรออกนอกหน้า สมาชิกของพวกเขาไม่มีท่าทีลับๆล่อๆ จุดเกต ไม่เคยมีทายาทที่ชื่อคอนสตัคมาก่อน
あら、そうだったかしら。もし私があまりにも気まぐれなせいで感動されてしまっただけかもしれませんよ。
อืม แน่ใจเหรอ ถ้าหากฉันเป็นคนที่เปลี่ยนใจง่าย จนอดใจไม่ไหวที่จะทรยศใครก็ตามล่ะ
それはありえないわ。反物質レギオンはずっとコンスタンスを探しているもの。
เป็นไปไม่ได้ กองทัพอิเมเนเตอร์ตามหาเธอมาตลอด
それならあなたたちだって似たようなものじゃなくて。ガーデン・オブ・リコレクションは私を消すために14回も追跡をさせましたわね。そして最後の1回で私は確かにあなたの目の前で最後を迎えたはず。違いますか？
พวกคุณก็เหมือนกันไม่ใช่หรือไง เพื่อที่จะลบฉันออกไปแล้ว ส่วนประกายความทรงจำไล่ล่าฉันมาแล้วถึงสี่ครั้งแน่ะ และในสุดท้ายในครั้งสุดท้ายฉันก็ตายต่อหน้าต่อตาคุณเลยไม่ใช่หรอ
本当にあなたなのね。
เป็นคุณจริงๆนะ
ん？人が昔話に花を咲かせている時に水を差すなんて、なんて野暮なのでしょう。ですが、どうぞご勝手に。
ขัดจังหวะการย้อนความหลังของคนอื่นเขาแบบนี้ ช่างไร้มารยาทซะจริงนะ แต่ก็ตามสะดวกเลย
あなたがどれほど恩知らずだったかについては、後でじっくりお話ししましょうね。親愛なる獄中のお友達。
หลังจากนี้เราค่อยมาคุยเรื่องความเนรคุณของเธอกันดี ๆ นะเพื่อนร่วมคุกที่รัก